จากเดิมที่เราต้องเก็บเงินอยู่ที่หกล้านแปดแสนบาทนะครับพุ่งเป็นยี่สิบกว่าล้าน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เงินทองของใกล้ตัวคุณอยู่กับเบนซ์อดิคุณนะฮะก็วันนี้นะครับผมจะชวนทุกคนเนี่ยมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนเกษียณอายุกันบางทีเราเก็บเงินนะฮะโดยแบบไร้จุดหมายนะว่าเราจะต้องแบบเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินแล้วเราควรจะเก็บเงินสักเท่าไหร่นะครับก็ตรงนี้นะฮะผมได้ทำเอ่อเป็น template นะครับก็ทุกคนเนี่ยสามารถลองเอา template นี้นะครับไปหยอดตัวเลขกันดูได้นะก็เดี๋ยววันนี้จะมาลองหยอดให้ดูนะครับว่ามันจะทำงานกันยังไงนะครับซึ่งทุกคนนะครับสามารถโหลดไฟล์ได้ตรง description นะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะอันดับแรกที่คุณจะต้องกรอกนะครับก็คืออายุปัจจุบันอ่าอย่างตัวเองอย่างตัวผมเองอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ ก็กะจะเกษียณสักเอ่อห้าสิบห้าแล้วกันอ่ะ แล้วก็เจ็ดสิบห้าเนี่ยตายแล้ว ก็อันนี้อาจจะประมาณจากอายุของคนในครอบครัวดูก็ได้นะครับอย่างอากงอาม่าอะไรเงี้ยเนาะหรือปู่ย่านะครับลองดูเนาะ แล้วก็ ต้องการใช้เงินหลังเกษียณเท่าไหร่นะครับสมมุติถ้ามองว่าณปัจจุบันเนี่ยเงินเดือนประมาณสัก สองหมื่น อะไรเงี้ยก็พอแล้วนะครับงั้นก็ใส่ไปอย่างตัวผมเนี่ยมองไว้ประมาณ สองหมื่น ก็พอละ เดือนหนึ่งนะครับแล้วก็เงินใช้พิเศษเพิ่มเติมในแต่ละปีอันเนี้ยก็เหมือนกับว่าเฮ้ยบางทีเราแก่เราก็อยากจะใช้เงินใช่ไหมไปเที่ยวไปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย อ่ะอยากจะใส่เท่าไหร่ล่ะอาจจะจัดทริปเที่ยวปีละครั้งสองครั้งใช้เงินประมาณ หนึ่งแสน บาทละกัน เราก็ใส่ไปนะครับ นั่นหมายความว่า เงินที่เราต้องใช้ในแต่ละปีเนี่ยจะอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น บาทนะครับเราต้องมีเงินตอนอายุห้าสิบห้าเนี่ยอยู่ที่หกล้านแปดแสนบาทนะครับ ต้องเก็บเงินปีละ สองแสนสี่หมื่น กว่าบาทเนาะแล้วก็เก็บเงินเดือนละ สองหมื่น กว่าบาทนะครับแต่เส้นทางชีวิตมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับเพราะว่าในโลกเราเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่เราต้องเจอก็คือเรื่องของเงินเฟ้อนะครับเงินเฟ้อเนี่ยผมก็พูดไว้ในคลิปของเรื่องก๋วยเตี๋ยวแล้วซึ่งมันเป็นสภาวะที่ราคาสินค้าเนี่ยสูงขึ้นนะครับมูลค่าของเงินเนี่ยมันลดลงซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ตั้งกันอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เนาะจากเงินที่ต้องใช้ปีละ สามแสน กว่าบาทพุ่งเป็น เจ็ดแสน กว่าบาทนะครับก็ตรงนี้นะฮะเงินของเราเนี่ยมันโดนเงินเฟ้อทบต้นไปในแต่ละปีนะครับก็เหมือนกับว่าเราต้องใช้เงินในจำนวนที่มากขึ้นจากเดิมที่เราต้องเก็บเงินอยู่ที่หกล้านแปดแสนบาทนะครับพุ่งเป็นยี่สิบกว่าล้าน แล้วก็แบบจากเงินเดือนที่เราต้องเก็บแต่ละเดือนเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่น กว่าบาทมันพุ่งมาเป็น หกหมื่น กว่าบาทนะครับ เนี่ยแสดงให้เห็นว่ามูลค่าของเงินเนี่ยมันลดลงไปนะเนี่ยตรงเนี้ยการลงทุนมันเลยเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรามากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อก่อนเนี่ยการที่ฝากไว้ในธนาคารมันได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ไม่ต้องคิดเรื่องของการลงทุนนะฮะแต่ในสมัยนี้เรื่องของ ดอกเบี้ยเนาะแล้วก็ยิ่งเป็นแบบเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับดอกเบี้ยเป็นขาลงอย่างชัดเจนเลยนะครับก็ถ้าคุณเอาเงินไปฝากไว้ในธนาคารเฉยๆเนี่ยยังไงคุณก็โดนเงินเฟ้อเล่นงานแน่นอนนะครับมูลค่าของเงินเนี่ยมันลดลงอยู่แล้ว ดังนั้นคุณต้องเริ่มเอาไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มันให้ผลตอบแทนมากกว่าเงินเฟ้ออย่างเช่นแบบพวกเอ่อตราสารหนี้นะตราสารทุนนะครับพวกหุ้นพวก อสังหาอะไรก็แล้วแต่ที่มันให้ ผลตอบแทนมากกว่าเงินเฟ้อนั่นเองนะครับ คุณถึงจะไม่ต้องเก็บเงินเดือนละ หกหมื่น กว่าบาทนะ ก็ไปเก็บอยู่ที่เดือนละ สองหมื่น กว่าบาท แต่คุณต้องเอา สองหมื่น กว่าบาทเนี่ยไปสร้างผลตอบแทนให้ได้มากกว่าเงินเฟ้อนั่นเองในแต่ละปีนะครับ นอกจากการวางแผนเกษียณอายุแล้วเนี่ย คุณยังต้องเจอเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนทางด้านการแบบ ซื้อรถซื้อบ้านนะครับ การแบบประกันความเสี่ยงทางด้านสุขภาพเนาะ เพราะว่าเราเป็นมนุษย์นะครับ ยังไงเราก็หนีไม่พ้นเรื่องของแบบสุขภาพอยู่แล้วนั่นเองนะฮะ มีเรื่องของประกันชีวิต เรื่องของการการจัดการความเสี่ยงทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ ที่คุณจะต้องเจอเข้ามาในชีวิต ก็อันนี้นะครับมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญเนาะ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับเริ่มวางแผนเกษียณกันตั้งแต่วันนี้ เพราะถ้าเราอายุยิ่งน้อยนะครับ เราก็จะมีระยะเวลาการเก็บเงินที่ยาวขึ้น ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะฮะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรยังไง หรือมีข้อติชมเนี่ย สามารถพิมพ์ไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเงินทองของใกล้ตัว สวัสดีครับ